สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้นำองค์แตกลายสังคโลก วัดระฆัง บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์ยุคปลาย พิมพ์ใหญ่อกกระบอก องค์แตกลายสังคโลก มา เข้ากล้องขยายกำลังสูงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อนๆ ดูองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูฐานนะฐานสิงห์เนี่ย ฐานสิงห์เนี่ยเขาเรียกว่าโคมฝานนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนึกสภาพโคมฝานนะครับ ของแท้เป็นเช่นนั้นนะครับ ถ้าเป็นองค์ลุงพุทธนะครับ เรามักจะเรียกว่าองค์ลุงพุทธที่เราเห็นองค์ครูองค์เทพองค์ดารานั่นแหละครับ ฐานสิงห์เนี่ยจะเป็นโคมฝานเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ เราก็จะเห็นฐานหมอนรองสิงห์เนี่ยก็จะคมชัด องค์นี้เหมือนลักษณะอกกระบอกนะครับเพื่อนๆมีหูข้างเดียวเรือนราง เกศเนี่ยยุบไปหาพื้นพระด้านในแล้วก็ สะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆัง องค์นี้องค์แตกลายสังโลกนะครับพ่อใหญ่มหาสังเกตดู พ่อใหญ่มหามี3องค์นะครับเพื่อนๆองค์แตกลายสังโลกเพื่อนๆดูได้เลยนะครับ องค์แตกลายสังโลกเนื้อท่านจะเหมือนกระเบื้องเผาเลยนะครับ ขาวใสเหมือนกระเบื้องเผานะครับ แล้วก็แตกลายสังโลกแบบนั้นเลยก็แปลกนะครับ ทั้งที่สมเด็จนี่ไม่ได้เผานะครับ แต่เนื่องจากความมหัศจรรย์นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเปรยเหมือนชามสังคโลกนะครับ แล้วองค์ที่แตกลายสังคโลกออกจากแม่พิมพ์เดียวกันบล็อกพิมพ์เดียวกันมวลสารชนิดเดียวกัน วันเวลาในการลงบล็อกก็เดียวกันอีก แต่ ไม่ได้เกิดขึ้นทุกองค์นะครับเพื่อนๆ บางองค์ก็ปกติเหมือนที่เราเห็น บางองค์ก็แตกลายสังโลก เมื่อแตกลายสังโลกแล้วนี่ปฏิกิริยาองค์ประกอบกายภาพของท่านก็จะออกเป็นเหมือนชามกระเบื้องเผาเหมือนแกกันเผานะครับ แปลกไหมครับเพื่อนๆ ความมหัศจรรย์ของท่านเป็นเช่นนี้นะครับ แล้วนานวันเข้าก็เกิดเป็นเม็ดพระธาตุขึ้นมาก็มีในเนื้อพระนะครับ อย่างองค์นี้เป็นลักษณะเหมือนลงรักดำไว้พ่อใหญ่มหา เคยลงครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาแปรงนะครับสะกิดน้ำส้มสายชูค่อยๆลูบท่านก็หลุดออกไปนะครับ เพราะอยากส่องเนื้อหาด้านในนะครับ ด้านหน้านี่แตกลายสังกโลกแต่ด้านหลังท่านปกตินะครับ อย่างเพื่อนๆดูปูนเปลือกหอยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อพุนเลยนะครับขอบข้างเป็นไงครับขอบข้างปีแยกนะ ขอบข้างปีแยกนะครับนี่ องค์นี้เจอขมิ้นแล้วเหลืองนะครับเพื่อนๆเจอขมิ้นเหลืองนะครับ พ่อใหญ่มหาเดี๋ยวจะให้ดูตรงที่เอาขมิ้นลงแล้วเรามาดูว่า เมื่อเจอแม่เหล็กแล้วเป็นยังไงนะครับ แม่เหล็กแรงสูงนะครับเพื่อนๆเราลองมาดูไปพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามนะครับองค์นี้ ดูอีกรอบนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะอย่างเงี้ย เราเห็นก้อนผงพุทธคุณนี่ ติดมา ให้เห็นเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูขอบข้างท่านนะครับเม็ดแดงเม็ดดำนี่ เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกเส้นวาสนานี่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแต่ละมุม องค์เนี้ย คือเราเห็นกายภาพด้านนอกอย่างนี้เราลองมาดูด้านในนะครับ เอาแบบ สองกล้องขยายกันเลยทีเดียว เป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานี่สังเกตองค์นี้มี3องค์นะครับที่แตกลายสังคโลกแล้วก็เนื้อท่านเนี่ยเหมือนชามกระเบื้องเผาเนี่ยครับ ขาวใสนวลเนี่ย เป็นทั้ง3นะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาจึงกล่าวได้นะครับว่าตัวเองมีแล้วก็ สังเกตว่าพระ ที่เราเห็นเนี่ย เป็นเช่นนั้นจริงนะครับเพื่อนๆโดยที่เราไม่ได้ไปเอาของใครมาพูดนะครับ พระที่เกิดจาก ที่เราเห็นนะครับตามแบบฉบับของเรานะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ แยกแยะวิเคราะห์ ตัวเองได้นะครับ อย่างนี้ เมื่อเรามีองค์ความรู้เราแยกแยะเราวิเคราะห์ได้แล้วก็สบายใจในการดูนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เราเห็นเราก็ พิจารณาด้วยใจแยบคายของเรานะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับตอนนี้ พอเห็นหรือยังครับ อ๋อหรือยังครับอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เม็ดแดงกับเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงกับเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ รอบขอบหลุมเม็ดแดงเนี่ยก็จะแตกลายสังโลกขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดเทาเม็ดแดง ชามสังโลกเป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยก็แตกอย่างนี้นะครับ ดูหน้าเนี่ย คราบเทานี่ เป็นคราบน้ำมันตังอิวนะครับเพื่อนๆดูโคนเกศท่านเนี่ยเหมือนกลวยนะครับกลวยขันหน้าขันแปดเนี่ยเหมือนกลวยอ่ะเพื่อนๆดูที่เราทำเอาใบตองมาทำกลวยนี่ โคนก็จะอวบมนใหญ่ปลายแหลมเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย คลาสสิกไหมครับ เนี่ยอกกระบอกนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ยเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ มายังไงครับเพื่อนๆ <laughs> นี่คือพระบ้านๆนะครับ หลายท่านเนี่ยเราดูด้านหน้าแตกลายสังโลกอย่างเงี้ยเหมือนชางกระเบื้องเผาเลยนะครับ แต่พอดูด้านหลังท่านปกตินะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูเป็นจ้ำๆเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นคราบสีเทาไหมครับ นี่คือคราบน้ำมันตังอิวนะครับ ดูเกศท่านสิครับ อย่างเงี้ย ความเป็นธรรมชาติของท่านนี่เห็นชัดนะครับ พ่อใหญ่มหาเจอนี่พ่อใหญ่มหาเก็บนะครับพระอย่างเงี้ย นี่เพื่อนๆดูเม็ดเนี่ย คล้ายกับเม็ดหยกนะครับ เม็ดนี้นะครับ เหลืองอ่อนๆนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทาเม็ดพระธาตุนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆองค์เนี้ย พ่อใหญ่มหาจึงบอกนะครับพระอย่างเงี้ยพ่อใหญ่มหาเก็บนะครับมีองค์เดียวที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าองค์แตกลายสังโลกนี่มี3องค์แต่แตกลายลักษณะแล้วลงรักน้ำเกี้ยงนี่พ่อใหญ่มหามีองค์เดียวนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆด้านหลังก็เป็นเช่นไรนะครับ นี่คือด้านหลังท่านนะครับเนื้อนี่พุนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย เนื้อปูนเปลือกหอยของแท้นะครับ เนื้อพุนเลยนะครับ ด้านข้างก็ปีแยกนะครับ เพื่อนๆ จะศึกษาจะดูจะสะสมนี่ องค์ความรู้นี่สำคัญนะครับ อย่าหูเบาอย่าใจลอย อย่าเห็นว่าเขาเป็นเพื่อนอย่าเห็นว่าเขาเป็นอาจารย์ อย่าเห็นว่าเขาเป็นคนรู้จักนะครับ คนพวกนี้หลอกเราดีนักนะครับ แต่เราจะต้องรู้ว่าเรามีองค์ความรู้แค่ไหนนะครับเพื่อนๆ เรียกว่า โยนิโสมนสิการนะครับ เราต้องพิจารณาให้แยบคายนะครับเพื่อนๆนี่ ดูการแตกของท่านนะครับ แตกเฉพาะด้านหน้านะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูการแตกของท่านอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเป็นใยแมงมุมเลยนะครับ ก่อเกิดจากจุดเดียวแล้วก็ขยายไปทั่วนะครับ พอด้านข้างกินหมดรวมหมดนะครับ แล้วมา ด้านหลังก็ปกติธรรมดาอย่างนี้นะครับ ธรรมดาเขาก็ ไม่มีรอยปีแยกรอยแตกนะครับ เห็นเฉพาะด้านหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูสิครับ ความงามของท่านนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับเนี่ย งามไร้ที่ตินะครับ งามซึ่งความเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่ เราเห็น เม็ดพระธาตุไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย หาดูหาชมยากนะครับอยู่ๆก่อเกิดขึ้นมาด้านในนะครับ จากองค์พระนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็เม็ดแดงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆพระบ้านๆคลิปก่อนพระยามหาก็ได้กล่าวแล้วนะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบางท่านก็มีพระแบบบ้านๆอย่างนี้นะครับ เราเห็นเม็ดหยกนะครับเพื่อนๆนี่ เขียวเป็นเม็ดหยกเม็ดหนึ่งนะครับอย่างเงี้ย ท่านมีพระแบบบ้านๆ เกือบ300องค์นะครับแล้วท่านก็แฝน นะครับ ท่านเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีคลังนะครับ อดีตเลขาธิการพรรคแกนนำรัฐบาลตอนนี้ท่านก็เป็นเลขาธิการพรรคหนึ่งนะครับ พรรคใหม่ที่จะนำเข้าสู่เลือกตั้งในสมัยนี้นะครับ ถ้าเอ่ยชื่อมาก็ต้องอ๋อนะครับท่านเป็นคนที่เลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาในพระทุกรุ่นนะครับ และท่านก็ศึกษาเองรู้เองแล้วท่านก็สะสมตามแบบฉบับของท่านนะครับท่านก็เอามาโชว์ต้องขอบคุณแอดมินพี่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านไปสัมภาษณ์มาพ่อใหญ่มหาก็ดูในช่อง YouTube นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเวลาเราศึกษาพระของใคร ผู้หลักผู้ใหญ่นายพลนายพันผู้มีชื่อเสียงรัฐมนตรีคณบดีอธิการบดีเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยเอามาลงแล้วก็ศึกษาดูแยกแยะวิเคราะห์ นะครับจริงไม่จริงแท้ไม่แท้ประการใดมันอยู่ที่เราอยู่ที่คุณบริโภคที่จะศึกษาแยกแยะวิเคราะห์ สงเคราะห์ข้อมูลเป็นของตัวเอง แล้วนำมาเป็นแนวทางในการศึกษาสะสม เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างพ่อใหญ่มหาเนี่ย จึงพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเนี่ย ไม่เคยหลอกใครนะครับ มีแต่คนอื่นหลอกในยุคแรกๆแต่ตอนนี้หลอกพ่อใหญ่มหาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วพ่อใหญ่มหาก็ไม่คิดจะเอาคืนด้วยนะ นะครับอโหสิกรรมให้ทุกคนนะครับเสียแล้วก็เสียไปแต่ว่าเป็นครูเรามาศึกษา เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ พระยามหาจึงบอกว่าศิษย์มีครูนะเหมือนงูมีพิษ ศิษย์สารพัดครูก็เหมือนงูสารพัดพิษจำไว้นะครับเพื่อนๆ พระแท้นี่หาง่ายนะ พระแท้นี่หาง่ายพระแพงในยุคนี้ปัจจุบันนี่หายากนะครับเพื่อนๆเรามาดูด้านข้าง ด้านหลังนี่รูพุนนะครับ โอ้โหรูพุนเนื้อนี่พุนเลยนะครับ นี่เนื้อพุนนะครับต้องเรียกว่าเนื้อพุนนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ